SAWAD ก็เป็น Preview อะนะคะ ในฝั่งของตัว สาม คิว สองสี่ ไตรมาสนี้ โดยรวมอะนะคะ
ครับ
เรามอง Slightly Positive หลักๆเลยเนี่ย ตัวขาดทุนรถยึดอะนะคะ ซึ่ง SAWAD อะค่ะ มีพอร์ตเช่าซื้อเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็โดน pressure เรื่องของตัวขาดทุนรถยึดอะมาตลอด เพราะว่าเขารับรู้อะนะคะ ในฝั่งของตัว Loss on Sale เนี่ย ไตรมาสละประมาณ สี่ร้อย ล้านเลย ซึ่งเรามองว่า สาม คิว สองสี่ จะเป็นไตรมาสแรกเลยค่ะ ที่เห็นในฝั่งของตัว Loss on Sale เนี่ยลดลง ถามว่ามันจะลดลงกลับไปสู่ระดับปกติที่อยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านหรือเปล่า อาจจะยังไม่ใช่เป็นภาพนั้นนะคะพี่
ครับ
แต่ว่าเทรนด์เนี่ยก็คือมัน improve ขึ้นเนี่ยแหละ ถามว่าเทรนด์มัน improve ขึ้นมันจะสามารถ meaning ได้ยังไงบ้างในอนาคต ก็ถ้าเทรนด์ตรงนี้นะดีขึ้น
ครับ
ถ้า SAWAD ไม่มีปัญหาเรื่องของตัวคุณภาพสินทรัพย์แล้ว จะได้มาบวกสองอย่างเลยค่ะพี่บู อย่างแรกคือสำรองน้อยลง
ครับ
อย่างที่สองเนี่ยสินเชื่อก็น่าจะกลับมา turn ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้อะนะคะ สองอย่างในอนาคตว่า SAWAD เขาน่าจะเห็น improvement อีกสองตัวได้ ซึ่งถ้าเรามาดูโฟกัส สาม คิว สองสี่ เนี่ยที่เราคาดไว้นะคะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้าน อาจจะยังเห็นกำไรลดลงอยู่นะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้เป็นไปตามทิศทางของตัวสำรองเลย ซึ่งถ้าเราตัดสำรองทิ้ง เรามาดูในฝั่งของตัว Core Operation จริงๆ ในฝั่งตัว พี พี โอ พี อะค่ะ กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q year on year ที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
หลักๆ มาจากขาของตัวพวกรายได้ค่าธรรมเนียม อย่างเช่นพวกค่าทวงถามหนี้อะนะคะ ช่วงนี้ก็รับรู้มาค่อนข้างดีเลย แล้วก็ Q on Q ที่ลดลง อันนี้ก็ตามในฝั่งของตัวต้นทุนทางการเงินที่มันเพิ่มขึ้นอะนะคะ ซึ่ง
ครับ
อ่า outlook ปี สองห้าถึงสองหก เนี่ย จริงๆเรามีการปรับขึ้นด้วย หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปรับขึ้นนะคะ อย่างแรกเลย ในเรื่องของตัวสำรอง เรามองว่าน่าจะลดลงได้ จากช่วงที่ผ่านมา SAWAD เขาเนี่ยก็ค่อนข้างเลือกลูกค้าเยอะขึ้น เน้นคุณภาพสินทรัพย์ของตัวลูกหนี้ที่ปล่อยใหม่เยอะขึ้น เรามองว่า
ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ในฝั่งตัวสำรองลดลง นอกจากนั้นน่ะนะคะ ที่เราได้ยินข่าวในเรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวภาครัฐที่ออกมาอย่างแรกเลยก็คือการแจกเงิน ซึ่ง อ่า โฟกัสหลักๆ มันก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางใช่ไหมคะพี่บู ก็บอกเลยว่าลูกค้า
ครับ
SAWAD เนี่ยส่วนหนึ่งได้มาเหมือนกัน แล้วได้เงินมาเนี่ยก็มาจ่ายคืนหนี้ในฝั่งตัว SAWAD ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าภาพเนี้ยมันก็คือเป็น เป็นโทนที่มันดีนะคะ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยก็คือทิศทางดอกเบี้ยที่ทางกนง.มีกับการปรับลงมาแล้ว และเราคาดว่าต้นปีหน้าน่าจะปรับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ก็น่าจะช่วย save ในฝั่งของตัวพวกต้นทุนทางการเงินของตัว SAWAD ได้ ดังนั้นเนี่ยใน ในภาพรวมอะนะคะ ก็บอกเลยว่าเราอะมองบวกเยอะขึ้นสำหรับตัว SAWAD ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าน้องจูนก็ให้ไอเดียไว้ว่าจริงทรายของการขาดขาดทุนรถยึดที่มันลดลงเนี่ยอันนี้คือจุดตั้งต้นนะเป็นสารตั้งต้นของ แนวโน้มการฟื้นตัวในระยะถัดไปนะครับจริงๆถ้าหลายท่านเคยตามผลงานน้องจูนนะ เอ็ม ที ซี ตอนที่เริ่มเห็นทรายฟื้นตัวเนี่ยน้องจูนก็หินหินประมาณนี้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นหุ้นก็ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับเพราะมันจะตามมาด้วยหลายซีรีส์ที่น้องจูนไล่เรียงนะครับทั้งการสำรองน้อยลงกับ loan growth ที่ขยายตัวนะครับดังนั้นเนี่ยSAWAD อยู่ในเฟสนั้นเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับว่าจริงๆวันนี้เราก็เริ่มเห็นว่าตรงนี้วาง position ตรงนี้ไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับก็เชิงพื้นฐานมี upside รออยู่ข้างหน้านะครับคำแนะนำอาจจะยังไม่ได้ขึ้นเป็น buy ก็จริงแต่เนี่ยคิดว่ามีโอกาสเป็นจุดกลับของ SAWAD ได้เหมือนกันนะครับก็ตามดูต่อกันนะครับโดยรวมวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องจูนเช่นเคยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ